โอ้โฮ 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 เป็นหยังคือไปกวนอ้ายคักแท้ ฮะ เป็นหยังคือไปกวนอ้ายคักแท้ <chuckles> พู้นน่ะ พี่โม่ก็ใจดี งับ งับ งับแล้ว งับแล้ว งับแล้ว
เนี่ยมันเฮ็ดแฮงได้นั่นบ่แม่นค่อยได้นั่น
งับแล้ว โอ้กัดเจ็บ เงินล้านกัดเจ็บแรง แต่ว่าโม่ใจดีซื่อๆ
เงินล้าน เงินล้านโอ้ยเจ็บ
เงินล้านสนใจพี่เหมียวหน่อย
เงินล้านโอ้ยเจ็บ
นอนรอก่อนนะ รอก่อนเด้อเหมียวเด้อ นอนรอก่อนเด้อเหมียว ตอนนี้ยังบ่ว่าง เงินล้านยังบ่ว่าง <laughs> เอาเอา เอา
หรือว่าคันแม่นหนูเป็นหยังมาหนูตายก่อนนะ
<chuckles> โอ้ยสงสารพี่เหมียวจังเลย เงินล้านบ่สนใจ เงินล้านบ่สนใจ เอา เอา งับ พี่โม่งับแล้ว เอา เป็นหยังคือไปกวนอ้ายแนวนั้นล่ะฮึ
อึ อ้าปากออกมา
หยังคือไปกวนอ้ายแนวนั้นน่ะ ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่แน่นี่แน่
นี่
นี่แน่ พากย์เสียงเด้อ พากย์เสียง
โอ้โห
เอา คนพากย์เสียงอยู่นี่เอา
โอ้ฟ้าก็บอกดอกมันสิบาเป็นตัวได้ ไม่กวดบ่ได้เด้ออัน
<chuckles> <chuckles> เอา พากย์เสียง
ปากบ่เป็นจักสิพากเป็นตัวใดเว้ย มันหลายตัว
<chuckles> นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เออ
เออ
เอา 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 เป็นหยังต้องมักเข้าไปมุดอยู่ปากอ้ายนำ หือ มันเป็นจั่งใด
คันบ่ติดว่าแม่ข่อยนั่งเบิ่งนี่มันกูกัดมึงเด้อนี่
<chuckles>
เงินล้านคันบ่แม่นว่าแม่นั่งเบิ่งเอียดมดากกะเหม็น
<laughs>
ดากกะเหม็น
<chuckles>
ท่าใจดีไปซั่นเด้อ
ปิดดังแล้ว โม่ปิดดังปิดตาแล้ว
ทำท่าใจดีนี่นี่นี่เจอบาท้าคอยเข้าไปบ่หลับบ่จำ
<chuckles>
ไม่ให้แล้วรับหลังแม่เด้อ
เออ
ยำมึงก็คักมึง
<chuckles>
นี่ตบไปนึงนี่นี่แค่หยอกนะ
นี่แน่
แค่หยอกนะจ๊ะ
<chuckles> <chuckles>
ที่จ
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าโม่แหน่ เบิ่งหน้าพี่โม่ก่อน เงินล้านเบิ่งหน้าพี่โม่ก่อนครับ พู้น
ริงกูก็บ่ได้ใจดีปานนั้นเด้อ บ่ได้ใจดีปานนั้นเด้อ
<chuckles> เอื้อ
ความอดทนมันมีจำกัดเด้อคันกูนับ1ฮอด10นี่
เอื้อ งับ อืม <chuckles>
ตาย คันบ่ว่าแม่กับเอื้อยมึงนั่งเบิ่งนี่ตาย
งับ <chuckles>
ตายคักคัก
<chuckles>
ปล่อยให้มึงดีใจไปสั่นละฮัม ให้มึงได้ใจไปก่อน
<laughs> อืม
นี่มึงเห็นปากใหญ่ๆกูบ่นี่ อ้าไปถ่าดิ มึงจะลุบเข้ามาในปากกูนะ
<laughs>
<laughs> กูงับเอานะ ฮะ คันกัดกะสิว่ากูหยอกแฮงอีก กูถึกด่าอีกบัดนี้ ย้อนว่าเกิดเป็นอ้าย
<laughs>
เพราะว่าเกิดเป็นอ้ายน้องเฮ็ดแฮงปานใด
เกิดเป็นโม่ เกิดเป็นโม่นี่อยู่ยาก
ว่าเกิดเป็นอ้ายจั่งใดกูก็ยอม
<laughs>